กอด หมกพริกอิหยังมาเผ็ดกระดอกกระเดี่ยแท้ว้ายเผ็ดกว่าบ้านเราอีกดูที่รัก
Green chili.
อันบอกกินแน่ว่าสิบ่กินผัวว่าสิเอากลับข่อยบ่เอากลับบ้านเด้
Mamma.
ห้าร้อยบาทจานอะไรคะ
Mm.
ร้อยกว่าคนแม่นบ่พี่น้องกับข้าวข้างนอกร้อยกว่าคนร้อยกว่าคนจานเดียวอู้ <laughs>
Lot of garlic.
ว่าสิไปกินตำบักกออยู่บ้านโอ๊ยห่างเอ้ย
Pappa,
Ja.
jag öppnar den här hemma.
Hemma.
ป๊านบักพริกหยังมาเผ็ดกระดอกกระเดี่ยแต่อีพ่ออีแม่ข้อย
Ska gå till
Får jag öppna?
handla. Vi ska ju göra pepparkakor när vi kommer hem.
Nej, får jag äta den här hemma? Den här menar jag hemma. Hemma, den här.
บักพริกแขกพี่น้องเออ
Pappa, går vi åka hem nu?
Vi ska gå och handla så vi kan baka pepparkakorna.
Va? Pepparkakor! Jag bara tittar den här först.
อือ
Åh.
อืม
Eller...
บักพริกแขกอีพ่ออีแม่ข้อยเว้ย
Den där, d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 en där,
ฝรั่งบ่มีช้อนเด้พี่น้อง
den där,
นี่ร้านข้างนอกบ่มีช้อนมีแต่ส้อมกับมีด
där. Den där, den där. Åh, my love penny. Det är hennes syster. Det är hennes. Det är hennes.
ไปบ่รอด ที่รัก
Det är hennes.
แม่
En.
เออเดี๋ยวเรียกเก็บ
Mm.
กินอีกนะ
Mamma, då.
หนูนากินกลับมามาหน่อยเลยเอานั่นมาเจอซอสมันไปบ่รอดมัน
Färdiga.
เนาะ
Pappa, titta det på den. Vilken fin.
อิซาเบลแอดนี่ อ่ะ
Oj, oj, oj. Den har jag fått.
Ska du inte äta dem med?
Nej. Och sitta.
ไม่ไหว
Pappa, jag vill åka hem nu och köpa peppar.
Vi ska gå och handla så vi, så vi kan baka pepparkakor när vi kommer hem.
Jag vill åka hem nu och baka
ไปบ่รอด
Mm, vi ska gå och göra Jörgen.
pepparkakor.
ไปไม่รอดเจ้าค่ะที่รักเอ๋ย
Drick upp hennes Fanta där.
No ไม่เอาไม่กินอิซาเบลกินหน่อยนิดหน่อยลูกอ่ะเร็วเสียดายเนี่ยเร็วเออหาแดกดังเลยผู้ขาไปบ่รอด
No, no.
มันสิขึ้นท้องไปเถอะไปกินตำบักกออยู่
Va?
บ้าน
Bye bye, you can get that.